โอ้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 
อ้าแตก
Bomb buddy out.
ไอ้เชี่ยมันไปแล้วอ่ะ ขึ้น heaven หรือว่าอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ไป A พี่ไป A เขาไป A กัน
เอาเหรอ สายไปแล้วล่ะ อีธาน เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย Happy birthday โอ้ยยังจะสู้อีกเรื่องมึงเหลือแค่นั้นมันจะสู้ทำเพี้ยอะไรเนี่ย อ๋อยิงใหญ่เลย
One enemy remaining.
ชิบหาย
หน้าทิ่มเลย ไอ้หัวทิ่มเลย
เขากินกูไม่โดนเลย
พ่อมึงบินมา
พ่อมึงบินมา
พ่อตาย
เข้าไปดิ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 
เฮ้ยพอมา
ไปกันบอมกัน เช็คซ้ายเช็คซ้าย โอเมโลโอเมโล
ดูให้หน่อย
One enemy remaining. อ้าวบอมบอมไม่เก็บ
บอมอยู่นี่
ว่าอยู่ตรง
ไม่เก็บพ่อมึงอ่ะ
ไม่ไม่คือผมบอกของผมว่าผมไม่ได้เก็บมา ใจเย็นๆพี่เปล่าสนิเกอร์หน่อยไหม
พ่อมึงบินมา
ทำไมฝั่งนี้ทำไมเซนนิวมันไปอยู่กันสองตัว
เออ
เออวะ แต่คุณเป็น Sentinel เหรอครับ แต่คุณเป็น Sentinel ครับโอเคเราเราเป็นผมเนี่ยกัน
นะไซเฟอร์กับเสกได้กัน
ใช่เฟอร์เดี๋ยวด้วยกันแล้วก็ได้เป็นคิวจอยโอเคยังไงสัตว์
ฮะแม่ แม่ พ่อตายพ่อกูตายแม่กูก็ตายด้วยไอ้เหี้ยกูกลายเป็นแบทแมนแล้ว
เอาแล้วแล้วแล้วแพ้แล้วแพ้แล้วอยู่ข้างแพ้แล้วแหละเออเออออกไปตาย
Spike planted.
โอ้โหไฟไฟ
เฮ้ย
ไปหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย กูกูตกใจเศษกูตกใจเลดกระเด็นมาหากู
เออ
อะไรอ่ะ
โอ้แย่จังโอ้
มันน่าเทพอาวุธ
เออ
ไอ้นะรัฐวุฒิอาสาธรรม
โอ้โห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  เกือบฟุกอีกชัด
สวอมกินเนตเอา สองเดือน
ไป
เฉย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 
โง่ในโง่จริงไอ้สัตว์ กองตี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 
สีเม่มึง
ไม่กูหมายถึงจะสกิลสกิล
พี่อันนี้เขาพี่
อาจารย์วันนี้ชัด
มีไว้ถูกคนแล้วเชื่อใจเชื่อใจกูได้เลย
ดูนะดูนะดูนะเตรียมนะ สาม
รอมาแล้วรอมาแล้ว
อ้าวเฉย
เราอยู่ไหนแล้วเนี่ย
โอ้เขาดูกับชีวิตที่เขาต้องมานั่งดักนะครับ
แพ้แล้ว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 
Spike planted.
พี่พี่เกาอย่างข้างๆนะลองกัน
โอ้ยเดี๋ยวมาหายก่อนแล้ว
พี่ก้องไปรอวันนี้พี่ก้องไปรอวันนี้ผมมีไอเดีย
ไอเดีย
หลังมือ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ
Last
ไอ้
เฮ้ยกูอยู่นอกวงเลย
มึงอยู่นอกวงไงมึงก็เลยโดนวงบีบตายไง
เฮ้ยตำรวจแล้วนี่
ไอ้เว้ยแต่ว่าไปแล้วอยากให้มันมี Valorant แบบ Battle Royale
มา
โอ้ยไอ้
ฉันไม่โคตรน่าเกลียดเลยเมื่อกี้
เกาะเกาะทุกคน
ตามเจอเพื่อน ตัด
กระบวนการตลกบุฟเฟ่ครับผม
ตลก
คาเฟ่
ตลกคาเฟ่ตลกคาเฟ่ไม่ใช่ตลกบุฟเฟ่
อ้าวคาเฟ่เปิดแล้วบุฟเฟ่มาหน่อยบุฟเฟ่เราเยอะ
อ๋อ
โอ้ยการติดมันอุ้ย ตายไปใส่พงงู เอ้า
เฮ้ยกูขอกูขออยู่ตรงนี้แป๊บนึงนะ
ประมาณสองชัดชุบพี่หน่อยชัดชุบพี่หน่อยชัด
จุ๊บพ่อมึงอะ ไอ้
มันไปแพ้แล้วมันแพ้แล้วมัน
แพ้พ่อมึงปลอมอยู่นี่
Ten seconds left.
มันมันไปแพ้แล้ว ไล่ทรงสามเหลี่ยมที่อยู่ข้างๆกูคืออะไรวะ
บับเบิ้ลเดอร์สวัสดีมิกกี้ฟังก่อนเลยโอเค มิกกี้มิกกี้มาถึงแค่ถึงนี้ มาเลย
ในม็อกม็อกกี้ดิม็อกกี้
ไม่มีม็อกกี้มีแต่มอคค่ากับคาปูชิโน่มึงจะเอาไหม มีสไลด์ด้วย
เต็มตัวเลยครับความชิบหายจะไปหาฉันแน่นอน
โอเคขอบคุณครับพี่
กูไม่ได้บอกให้มึงวอ
พี่กองน่าจะมอบ
แล้วอ่ะ พี่กอง
เอาป่ะป่ะไอ้ตลกกูทำไมเนี้ยไอ้ชัดไอ้เอ้ย
พี่น้องหักเหลี่ยมโหด
กูกำลังกูกำลังจะถอยเลยชัดตลกกูเฉยเลยอะไอ้เหี้ย กูรู้สึกอับอายมากเลยที่มีเพื่อนแบบนี้นะ
เอ้ยมิกกี้หุบปากดิ
นั่นนั่นมึงอ่ะนั่นมึง
มึงอะไรมิกกี้
เอ้ยบ้านะกูไล่มิกกี้แล้วมิกกี้
เงียบปากดิ ไปหิวแม่งเลยแม่งเลย
เอ้ยทำเสียงอย่าหยุดทำเสียงมันจะอ่อนดิชา
ควยอะไรสัตว์
คุยอะไรวะยัดแม่
ลุกไปแล้วคนเราได้ชัดลุกไปแล้วคนเราได้ลุกไป การแล้วก็ค่อย
เย่
ตามขาตามขา
เย่ชัดชุบเป็นคนละชัด
ชัดชัดชัดจะทิ้งพี่ดิทุบเสร็จแล้วก็ช่วยดูหน่อยโอ้โหเฮ้ย
ผมที่ไม่ใช่
เป็นเป็นซะอย่างนี้เนี่ยก็เป็นคนแบบนี้ไงไอ้เชี่ยเอ้ย
ขาประลม
หนังผี
กองยิงสกิลคิวขึ้นฟ้า
โอ้ยลงแล้วลงแล้วกองลง เจ็ดแปดอ่ะ
อุ้ยข้าง
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
คลิกขวาเลย
โอ้ยไอ้เหี้ยมะม่วงดีเข้าตากูไอ้สัส
มะม่วงดีเข้าตา
ไอ้เหี้ยมะม่วงดีเข้าตากูโอ้ย โอ้ยเจ็บเจ็บไอ้เหี้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ย
วุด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 ไหวไหมเปล่า
ถ้ากูดูบีคนเดียวก็อาจจะอาจจะใช้ลูกซองเก็บสีแบบครั้งนั้นนะมันเดินมาเหยียบแล้วก็เก็บสีเลยโอคิวจอเอ้ยฝั่งเราเป็นฝั่งฝั่งกันก่อนใช่ไหม
ไม่บุกก่อน
ไอ้กูปรับเป็นภาษาเกาหลีแล้วกูดูไม่ออกเลย
มึงเชื่ออย่า
มันมี มันมีสองตัวเหมือนกันนะกูกูกูอ่านไม่ออก สงสัยกูต้อง สงสัย
เล่นภาษาเกาหลีอยู่
สงสัยกูต้องฝึกภาษาจีนละ
จีนแล้วเดี๋ยวมึงเล่นเกาหลีแล้วมึงจะฝึกภาษาจีนเนี่ยนะ
ฮะประเทศใกล้เคียงกันมาจะใช้เหมือนเหมือนกันนะ
อ๋อเหรอ
แค่เฮียเขาทำคลิปเกี่ยวกับอะไรวะผมลืมแล้วว่ะ
I've got cash. Anyone need something?
ในเกม
เฮ้ย
ไม่ใช่เกมแล้วอะไรเหรอครับ
คลิปล่าสุดอะไรวะคลิปคลิปล่าคลิปล่าสุดอะไรเนี่ยผมจำไม่ได้
ผมไปดูก่อนแป๊บนึง